สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมนะคะ องุ่นนะคะ องุ่นเริ่มมีใบสีเขียวเข้มบางอันก็มีสีเหลืองแก่นะคะ เราก็ต้องมา เด็ดออกเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็เริ่มทำหญ้าได้บ้างแล้วนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่เขาอยู่นี่สะอาดขึ้นนะคะ ก็ ค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆทีละวันทีวันละนิดละหน่อยนะ สังเกตดูนะคะนี่การเปลี่ยนแปลงของกิ่งนะคะ กิ่งก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะเนี่ย อันนี้คือมีการสังเกตเกิดขึ้นนะคะ คือว่าเราจะสังเกตอันนี้เริ่มเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่อยๆมาช่วงนี้ก็จะเป็น เป็นสีเหลืองเข้มนิดนึง แล้วก็เป็นสีเหลืองอ่อน แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว นะคะ แล้วก็จะมี การหยุด อ่าคือใบเขาเริ่ม เป็นสีเขียวเข้มแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนที่เราจะ พรุนกิ่งนะคะ เราก็จะมาจับใบดูอีกทีนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะลด ให้ปุ๋ยอีกสักรอบหนึ่งนะคะ พอสิ้นเดือนแล้วเราก็จะลองงดน้ำดูนะคะ งดน้ำดูไปเลยนะคะ สัก หนึ่งยี่สิบวันหรือเดือนหนึ่งนะคะ เราจะงดน้ำเขาเนาะ แล้วเราก็จะลองมาพรุนกิ่งเฉพาะ เฉพาะกิ่งที่มีความสมบูรณ์นะคะ กิ่งไหนที่ อันไหนที่ยังพรุนไม่ได้นะคะ เราก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็จะลองลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะเป็นปีแรกนะคะ เป็นมือใหม่เนาะเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้สังเกตว่ายอดแต่ละยอดนี่ก็จะไม่ เวลาเราเด็ดยอดไปแล้วอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้แตกขึ้นมาอีกนะคะ สังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ให้เขาสะสมอาหารไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ช่วงนี้ จนกว่ากิ่ง จะเป็นสีน้ำตาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะมาเด็ด ใบ ที่เหลืองเนี่ยออกนะคะ แล้วก็กิ่งไหนที่เรายังไม่ตัดแต่งนะคะ เราก็จะปล่อยไว้นะคะ จะเอาเฉพาะกิ่งที่มีความสมบูรณ์นะคะ ก็ปีแรกก็จะเอาเฉพาะ กิ่งบางกิ่งเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ได้ตัดหมดทุกต้นนะคะ ต้นไหนที่ยังไม่สมบูรณ์เราก็จะปล่อยไว้นะคะ อย่างนี้กิ่งนี้น่าจะทำได้เราก็จะทำถ้ากิ่งนี้เราเอาไว้ก่อนเราก็เลี้ยงไว้นะคะ ลองดูนะคะว่าปีนี้จะได้ผล หรือไม่นะคะ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะพามาให้ดูว่า ตอนนี้นะคะ ก็ ลักษณะสีของใบก็เริ่มเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ กิ่งก็ไม่ไม่ไม่เจริญเติบโตแล้วนะคะ คือเขาจะไม่ยอดเขาจะไม่เลื้อยแล้วนะคะเนี่ยสังเกตดูนะคะ เขาจะไม่ค่อยเลื้อย ปกติเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งบางบางต้นก็ยังมีบ้างนะคะ บางยอด นี่เราก็จะเด็ดเขานะคะ ดัดยอดไปเลยนะคะเนี่ย ก็ยังมีบ้างแต่น้อยนะคะ ก็จะน้อยจะไม่เหมือนตอนที่เขา โตเยอะๆเขาก็จะเดินเดินยอดเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็คือ มีการหยุด หยุดแล้วก็ใบเริ่มใหญ่แล้วก็เป็นสีเขียวเขียวเข้มขึ้นนะคะ สังเกตดูกิ่งนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆใบสวยขึ้นนะคะเนี่ย ใบมีความเข้มยอดก็จะเป็น ถึงเขาจะมียอดที่เรายังไม่เด็ดเขาก็จะเป็นสั้นๆอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็นานๆก็เข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้หนวดจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่า ยอดเขาจะหยุด นะคะ เราก็จะสะสมอาหารไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูว่า ใบเขาสามารถที่จะ ใช้ได้หรือยังนะคะ สะสมอาหารเต็มที่หรือยัง ถ้าสะสมอาหารเต็มที่แล้วเราก็มาจับดูใบเขาอีกทีหนึ่งนะคะว่า ถ้ากรอบหรืออะไรอย่างเงี้ย กิ่งเป็นสีน้ำตาลเข้มเยอะขึ้น เดี๋ยวเราก็จะ ทดลองตัดดูนะคะ ตัดแต่งไม่พร้อมกันนะคะ เราจะลองทำดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่เนาะ เราจะค่อยๆทำเอานะคะ แล้วเราก็จะ ไปซื้อ สารกระตุ้นก็คือ เรียกว่าดอแม็กนะคะ มาฉีดพ่นวันที่เราตัดแต่งเลยนะคะ ตัดพุนกิ่งนะคะ เราก็จะลองดูแต่ว่าจะใช้จำนวนน้อย แล้วก็จะมี อันที่ไม่ใช้นะคะ เราจะเปรียบเทียบดูนะคะ หลังจากที่เราเราจะแยกเป็นสอง สองส่วนนะคะ แล้วเราจะลองดูนะคะ ทดลองนะคะ ขั้นอาการปลูกครั้งแรกเราจะต้องมีการทดลองก่อนนะคะว่า เราจะทำไปในทิศทางไหน แล้วก็ได้ผลแค่ไหน เราก็จะมีส่วนที่จะต้องไว้เปรียบเปรียบเทียบนะคะ เพราะว่าเรา ถือว่าเรายังเป็นมือใหม่ในเรื่ององุ่นนะคะ ก็จะลองทำดูนะคะ คอยติดตามผลไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆ อันไหนติชม อันไหนแนะนำได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ